โอ้ย
สบายดีดูสบายดี
ทุญาดูลูกทุญาทุญาเบิ่งเบิ่งอย่าเล่นทุญากันป้าสิตีนั่นดำดำได้อันนี้นะ
ไว้ไว้ไว้ กินมากเลยกินเลยพี่น้องเอ้ยกินข้าวต้ม
สบายดีพี่น้อง
กินยังโซก โซกกินยังโซก โซก สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อสมองสบอน พบพ่อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องบ่าวภูไทพี่น้องมื้อนี้มาบุญบ้านพี่น้อง
อันยาไปนะ
บุญบ้าน บ่าวภูไทพี่น้อง
ไปกันเนี่ย
มันก็มาฮอดลูกชายกินข้าวต้มอยู่โธ่คือมาเก่งแท้
เด้นะ
สิได้กินขนมแล้วนี่สิกินนมหลายๆแล้วนี่นะ
ตอนเขาบอกบ่เฮ็ดได้เฮาซาบอกได้ยังบ่ปั๊บเลยได้
อืม คนเก่งเนาะ เอากินแล้วเฮา แซ่บๆนำกันพี่น้อง
ต้นย้อยอู้
กินเถอะเลย เดี๋ยวจะทำได้กินนั่นตาสบายดีพี่น้องกิน อาหารเกิดพี่น้อง จุเนื้อพี่น้อง ทั้งต้มทั้งดาดทั้ง ปิ้งก็มีพี่น้อง เส้นหน้าหน้าเป็นกินหนาวเป็นกินเพิ่นน้ำฟัง นางว่านะบ่อนบอก เรื่องอาหาร อืมเจ้าแก้วเพิ่น
สั่งเจลนี่อู้ย
<laughs>
ย่านเจลตัว
ย้อนแก้วเลย มีไว้แก้วได้เนาะ <laughs> ผมอำลำอยู่คมคมเผ็ดๆบาน นี่พี่น้อง จุ ยากเลย
ไปเก็บกำข้าวให้เขาเลยไม่ไปไป คนมาถึง
หน้าดิ
มีเห็น
อืม ย่างไปตำซะ
น้ำเลย นะ
เดี๋ยวยังค่อยกินอยู่บ่
โอ้ยเราไม่หาย
นั่งที่บ้านกินใช่มัน เป็น
กินฮัตโตะฮะนะ
กินตัวนะ โตนี่มาเอ็ดด้วยโตหลับนี่
หมูไอ้แชง
จักเด้ ฮะ
หมูไอ้แชง หมูมันสามสิบกว่าคนพูดมันวะ
วู้
งูนี่
รีบกินรีบมือเด้อขัดญาติ
งูมีเครื่องตัวอ่ะแล้วเฮ้ยงู
เชื่อมันมาว้าวดิ
งู
เออมันหมูเองแล้วประมาณสามสิบกว่าคนไหม
งูในเครื่องตัว
ไม่ไหวแล้วปี
ไว้ใหญ่ อันนี้ก็เผ็ดนะ
อยากเอา
อีหยังกลัวเขาเปล่าพี่เชื่อเปล่ามาพริกสลามหัวเจียวน่ะ อ้าวกู
หนัก
ก็เขาไปเชื่อไหม ไปหาให้แล้วอยู่กูมีไว้เจียว
มันไม่คือแกป่ะ
โอ้ยบอกไปอันพี่เชื่อเด้อผมเป่า
เพชร
เอาที่ฟ้ามา
เป่ามาพริกไทย ตืม
ที่ฟ้ามากันเดียว
ฮะกินกับยังมัน
ลาบก้อยซอยแซ่ที่ต้มไปหมด
มีได้ยินอยู่ว่าคอยแล้วไก่แล้ว
ไก่
จมมาอยู่
อาตั้งกล่องก็ตั้งไก่แล้วมัน
กี่ดอก
เนี่ยไปเลย
หืม
เนี่ยไปดีๆ งามนี้ปลาคาทองเนาะ
อ่ะซื้อเอา
หูอยู่ว่าซื้ออะ
ซื้อมันก็งามอยู่ใช่แล้ว ว้า แต่คอยขนาดคอยกินเผ็ดก็ยังเผ็ดที่กันเด้อเจียว โอ้ย นี่ไว้คือว่าแล้ว
อืมนะ
ยัง ยัง
เฮ้ย ขึ้นมาลูก เอาไปปลูกเนาะเนี่ย ลำมันนี่ กินใบมันก็ลำมันก็ปลูก
มันก็บ่เสียแล้วกันเนี่ย
เอ้า
จำกินอยู่กินอยู่
บ่มีแนวจำดอก
อันอันนี้ก็
น้ำต้ม
ตอนนี้ไงกูจะจับจากเจ้าบ้าน
เอาแล้วนะเบิ่มแล้วนะตัวใหญ่มันแซ่บ
โอ้แหลไงพูด
มันซ้ำพวกมือพวกตื่นนี่กินมันยังบัวบัว
อู้ย ไม่ได้กูเหี่ยวดีเลย
ไปเบิ่ง
จะกิน
อืม
ตอนใหญ่กูไป
มันนั่นเสีย ตัวน้อยมันกินไม่ได้เต็มคำ
โอ้
แบบนี้
นึงมา ไม่ได้จะไปกินเฮือนยาปิน กินบ่ได้ ไว้เนาะกินเฮือนยาปินนี่
เอาเลยเฮ้ย โอ้ยทุ่งตีนก็ออกอ่ะกินทั้งเขากินทั้งทุ่งตีน เกลือไปก่อน มาให้ไปอยู่น้ำยาไป ไว้ ยินบ่
ผัดเขาเขาอีกเขาเอา จริงนะคะตัดสิน
กินได้หำ กินได้ไร
นั่งดีๆแน่
กินละ เดี๋ยวกันกินลาได้กินไหนก็เองละ น้องกันยาแล้วเหนียวจะรู้อยู่ แล้วนอนเอาแล้วก็เป็นนั่งที่ได้อยู่นะ
นั่งร้าน
บอก
เนี่ยเราคือว่ามากินข้าว
เราแล้ว
แม่เนาะเอามานั่ง
มานั่งเลยวะ คือแกข้าวยังมีหมา ยังป้อนข้าวอยู่
โอ้ จำแม่นี่บอกสามสิบบอกก็มันก็เต็มเหินเนี่ยเนาะ นะ
มันหนึ่งฮื้อชายชาย
อีกหน่อยสามสิบคนเนาะ
อยากแล้วกับผู้หญิงกับผู้ชาย
มาแค่มาสามสิบคนเนี่ย หมูน้อยตัวหนึ่งแล้ว หลับแค่ เอาสามสิบคนนะ
ได้แล้ว
ไม่รุ่นก็จะไปกินดอกซีนนั่น
กินเบียร์
จะไม่กินเบียร์
จังพันเนาะ น้อยเมย์ได้สิละจะพ้นเมย์ตัวไอ้แซมสามสิบตัวสาวคน เออน้องตัวก็ได้อีกทุกคนแล้ว อืมไอ้เอิญ บอก แล้วเอ็ด เอ็ดเพื่อนละแต่ง อืมของเรื่องคนบ่
เสมอ
มันทราบถึงนี้กินได้เนาะ
แต่เปิด ยังดูลงถึงต้นผัก โอ้ตำรวจเอ้ย
ร้อยง่ายง่าย
นั่นนะมันก็เอ็ดมันจะยก ถ้าบ้างไปแล้วก็เอาแล้ว เอาไปไว้ โอ้ยฉันเคยเอ็ดอยู่เนาะ เอ็ดมาเนาะ อืมหลง
เดี๋ยวผ่าไป กูกินไม่ได้
กู
ต่างถูกเดี๋ยวที่จะ
กินอะไรกับบุคือได้เนาะ บ่ของน้ำกินหญ้าได้ป่ะคุณ
แล้วเขาก็ว่าเนี่ยถูกได้อยู่ตรงหลังไปอยู่
อันเลยอ่าวห้องห้อง เนี่ย
เอ็นก่อน
ก็
ยาจ้ะนั่นละกินแล้วจะไปนั่นก่อน
<laughs>
มันสุดสุดเท่าเลยเนาะแถวนี้เนาะแต่ว่าห้าร้อยอัน
ทนนะ
สุดละร้อยเท่าเลยวะอันละสามสิบบาทตู้เนาะ สุดหนึ่งนะ สามสิบบาทแถวบ้านเฮานี่
จะซื้อกันเลย
อันนี้สามสิบบาทกว่าสุดหนึ่ง อ่าโธ่
ผ้ากัน
ทั้งผ้าทั้งมันได้บาทนี่
ทั้งผักทั้งแก้ว
นี่เด้อตูเจอเราเราจะไปหา
กูยังเผ็ดคือเก่าอยู่เดี๋ยวนี้แก้ว
เบิ่งซีนี่มีไว้ดอก เบิ่งเจ้ากินนะเขางงอยู่เอ็ด
ฮะ
ว่ากันกินเจ้ากินนะบ่แล้วอันนี้เขาเจ้าหาจามนั่นผู้นี้เจ้านั่นแม่นบ่เจียวหาจามนั่นของเราเนาะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออนั่นแหละแบบนั้นคุ้มๆไปนั่นเนาะครับ แม่นนี่มันจะหนีเฮ็ด
ไอ้อันขอเขาเขาบ่อนุญาตดอกขอ เฮ็ดไปเด้อบ่เป็นหยังดอกขอม่วนเฮาบ่ได้เอามาทางไกลบ่เห็นบ่เฮาปากได้ มันโควิดมันก็อยู่กับเฮาแหละ
ผมอร่อย เจียวนั่นไหน เจ้าคักก็ตัวนี้อยู่จ้ะ
มีหูท่าทำอ้าย
ผมแบบ ผมนอก
บ่แล้วอยู่อัน
นั่งกินหญ้าแล้วว่าเนาะยากเลยกินไม่ได้หรอกยากเลย จะยาก นะกินเห็นอย่าปินนะ
แม่มึงสั่งของไปหนึ่งหนึ่งทำนะ
ปินละ
มันจะไปเพื่อเอามาเพื่อมาเพื่อน้ำนะ
เออ เราเอ็นผักนี่ไหมมันยังอ่อนอยู่ มันน่าแจ้งไงนะ อืมข้าว ลูกชายก็ต้องลูก ลูกย้อน พออยู่บ้านยายนี่มั้ย
จืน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  จืนจืน อืม งุนได้จอกหน้านะ บริย่างควัน นี่นี่แหละ
ไปแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง